วันเสาร์ค่ะ เจ็ดวันนี้นะคะ มีเกณฑ์ได้เฉลิมฉลอง ได้พบเจอเพื่อนฝูงมิตรสหายนะคะ ไปดิ้งไปดื่มมีความสุขในปลายเดือนนี้ก็คือวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนะคะ มีเกณฑ์ได้ไปเที่ยว เฉลิมฉลองกับเพื่อนฝูงมิตรสหายต่างๆ มีเกณฑ์ได้เดินทางไกลไป เที่ยวทะเลน้ำตกภูเขาหรือรวมตัวหมู่เพื่อนสังสรรค์มีความสุข ในวันที่หนึ่งกันยายนมีโอกาสได้โชคจากการเดินทาง นะคะ ทะเบียนรถนะคะ หรือบ้านเลขที่ให้โชคนะคะ หรือทะเบียนรถเป็นสื่อนำโชค เลขหน้าไพ่สาม หนึ่งศูนย์ สามหนึ่งศูนย์ สีเสริมดวงสีแดงสีส้ม นะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ คนที่มีคู่แล้วนะคะ คนรักมีเรื่องปิดบังซ่อนเร้น ถ้ามีปัญหากันนะคะ ก็ยังถือว่า นะคะ ให้โอกาสกันอยู่ เดี๋ยวกลับมาดีกันในปลายสัปดาห์แต่ในระยะช่วงนี้คนรักคู่ครองอาจจะมีเรื่องลับลมคมในปิดบังซ่อนเร้นเราบอกเราไม่หมด หรือแอบทำอะไรที่ ไม่น่ารักอยู่นะคะ ส่วนคนโสดนะ คนโสดช่วงนี้ก็จะได้เจอคนถูกใจ แต่จะพัฒนาไปทิศทางที่ดีไหม ให้มันเป็นเรื่องของเวลา แต่ยังไงถือว่าดวงชะตาช่วงนี้ยังนะคะ ไปเที่ยวหรือว่านะคะ มีโอกาสทั้งใกล้และไกล มีโอกาสที่เพื่อนจะแนะนำคนให้ด้วย แต่ว่าจะถูกอกถูกใจคุณไหมก็ให้มันเป็นเรื่องของอนาคต มีเกณฑ์เดินทางไกล มีเกณฑ์ที่มีคนจะเอาของกินของฝากมาให้ถึงบ้านนะคะ ระวังทะเลาะกับแฟนในต้นสัปดาห์นะคะ แต่ถือว่ามีโชคค่ะ ส่วนสุขภาพระวังในเรื่องของการมึนหัวปวดหัวปวดตาเจ็บตานะคะ หรือว่านะคะ ระวังอาหารการกินด้วยนะคะ ส่วน นะคะ ในเรื่องของ นะคะ วันนะคะ วันที่ดีนะคะ วันที่ดีวันที่สามสิบเอ็ดและวันที่หนึ่งถือว่าดีราบรื่นดีเรื่องงาน ดีเรื่องอ่ามิตรภาพ มีความสุขนะคะ มีโอกาสได้รวมตัวเพื่อนด้วยนะคะ แต่วันที่สอง สอง ระวังเรื่องของข่าวลือนะคะ หรือสื่อสารกับคนอื่นไม่ค่อยจะรู้เรื่อง หรือระวังในเรื่องของสุขภาพในเรื่องของสายตาแล้วก็ศีรษะนะคะ ส่วนวันที่สี่ที่ห้าดีค่ะนะ จะได้ของกินของฝากมีคนมาหาที่บ้านมีความสุขนะคะ ส่วนวันที่ห้ามีโอกาสได้ไปเยี่ยมคนเจ็บคนป่วย หรือได้ข่าวคนทางไกล หรือจะได้ข่าวคนเจ็บคนป่วย มีเกณฑ์ได้ไปงานขาวดำ มีดวงการเดินทางไกลนะคะ ไปริมแม่น้ำนะคะ ไปเที่ยวต่างจังหวัดต่างถิ่นต่างแดน มีเกณฑ์เดินทางไกลด้วยนะคะ ในปลายสัปดาห์นะคะ โอเคนะคะ คนวันเสาร์นะคะ ระวัง ในเรื่องของการเดินหกล้มด้วยหัวเข่านะคะ สายตานะคะ การเดินเหินระมัดระวังด้วยนะจ๊ะ ส่วนโชคลาภหมอดาวมองว่าคุณมีโชคนะคะ อ่าเลขหน้าไพ่ทวนอีกรอบนะคะแปด สาม หนึ่ง ศูนย์นะคะ ขอให้มีโชคมีลาภค่ะ ถือว่าดวงมีโชคอยู่เนาะอ่ะใครคิดจะเดินทางไกลมีเกณฑ์ได้ไปในปลายเดือนนี้นะคะ มีเกณฑ์ได้ไปเที่ยวทะเลน้ำตกภูเขาหรือได้ไปเที่ยวกับเพื่อนฝูง มิตรสหายต่างๆ มีความสุขกับการเดินทางด้วย การงานถือว่ายังราบรื่นอยู่นะจ๊ะอ่ามีดวงเดินทางมีดวงการเปลี่ยนแปลงในปลายสัปดาห์ไม่ว่าจะ เปลี่ยนแปลงเรื่องงานหรือที่อยู่อาศัยนะคะ แต่ไปในทิศทางที่ดีแน่นอนจ้ะโชคดีจ้ะ